สวัสดีครับ ผมธเนศชินประภาพนะครับ ตำแหน่งรองผู้จัดการทั่วไปส่วนจัดสินค้าและธุรการโรงงานนะครับ บริษัท CPRAM จำกัดดำเนินธุรกิจด้านอาหารพร้อมรับประทาน ซึ่งแบ่งเป็น 2 กลุ่ม 1 คือกลุ่มอาหารพร้อมรับประทาน และ 2 คือกลุ่มสินค้าเบเกอรี่ครับ การผลิตสินค้าของเรานะครับก็จะมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเข้ามาสู่กระบวนการผลิต ดังนั้นเมื่อผ่านกระบวนการผลิตขั้นตอนการผลิตต่างๆ แล้วเนี่ยจะเกิดของเสียเกิดขึ้น ในของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะมีระบบการกำจัดในการแยกประเภทของเสียต่างๆ จากกระบวนการผลิตที่มีของเสียเกิดขึ้น แต่เดิมเราใช้วิธีการฝังกลบประมาณปีละ 8,000 ตัน ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก 7,000 ตันคาร์บอนต่อปี ปัจจุบันเนี่ยเรามีการศึกษาแนวทางในการจัดการขยะหรือสิ่งที่ออกมาจากกระบวนการผลิต โดยมีการจำแนกประเภท หาผู้จัดการหาวิธีการกำจัดนำไปแปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชน จนสุดท้ายเราก็ได้เป็น Zero Waste to Landfill โครงการนี้สอดคล้องกับเป้าหมายของเครือในเรื่องของ Circular Economy โดยการมุ่งเน้นการจัดการของเสียที่ไม่มีการฝังกลบ เศษอาหารนำไปเพิ่มมูลค่าในการผลิตเป็นอาหารสัตว์ เช่นอาหารปลา คิดเป็น 73% กากตะกอนจากระบบบำบัดน้ำเสีย ผ่านกระบวนการรีดตะกอนแล้วนำไปใช้ประโยชน์ในการผลิตเป็นปุ๋ยชีวภาพคิดเป็น 19% กลุ่มพลาสติกนำไปเพิ่มมูลค่าผ่านกระบวนการรีไซเคิลโดยหลอมเป็นเม็ดพลาสติกนำไปเป็นเชื้อเพลิงโรงไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าคิดเป็น 7% กลุ่มขยะอันตรายนำไปรีไซเคิลและเป็นวัตถุดิบในโรงปูนคิดเป็น 0.7% กลุ่มที่เกิดจากการบริโภคของพนักงานนำไปใช้ประโยชน์ในการนำไปรีไซเคิลกับโครงการหลังคาเขียว นอกจากนี้ CPRAM ยังได้จัดตั้งโครงการธนาคารขยะให้พนักงานมีส่วนร่วมและปันผลให้กับพนักงานที่เข้าร่วมโครงการคิดเป็น 0.3% ซึ่งบริษัท CPRAM ได้ดำเนินโครงการและมาตรการต่างๆ ตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบัน ทำให้การกำจัดขยะด้วยกระบวนการฝังกลบเป็นศูนย์หรือ Zero Waste to Landfill ซึ่งกระบวนการนี้ไม่ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม และสามารถสร้างมูลค่าจาก Waste ได้มากกว่า 36 ล้านบาทต่อปี CPRAM มุ่งมั่นที่จะส่งมอบความเป็นอยู่และสุขภาวะที่ดี โดยการดำเนินธุรกิจที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน